ชวนคนไทยทุกคนนะมานั่งด่าพวกเขมรนะพวกบ้านจนๆนะครับแบบ นี่นะครับพวกเขมรจะพูดไม่ชัดกันนะครับพวกส่วนใหญ่
ไม่ชัดไปหาพูดนะ
เขมรนะครับเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดนะครับ คุยอะไรสัตว์เขมรพ่องตายอ่ะเหี้ยบ้านจนไม่คุยสัตว์สภาพมึงไม่มีอะไรดีเลยเหี้ยชีวิตมึงเนี่ยเหี้ยมานั่งด่าเหี้ยพูดก็ไม่ชัดไอ้เหี้ยโซโซ่เนี่ยมึงพูดให้กูฟังดิเหี้ยพูดไม่ชัดเดี๋ยวกูซัดหน้าเลยไอ้คุย โหลมึงพูดคุยอะไรมึงพูดก็ไม่ชัดไอ้เหี้ยจะไม่ต้องพูดกับกูไอ้เหี้ยจนไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรมาสู้กูได้ไว้สัตว์คุย โหลมึงพูดเหี้ยอะไรของมึงไว้เหี้ยแอนดรอยเหี้ยมึงไปช่วยสนามรบของไอ้เหี้ยฮุนเซนก่อนเนี่ย คุย ไอ้เมืองขึ้นไอ้เหี้ยไอ้เมืองขึ้นไอ้คุย พวกมึงไอ้เขมรเนี่ยไอ้เหี้ยกูใช้ล้างเท้าเช็ดตีนประจำมาไอ้เหี้ย กูมึงมาเป็นเด็กเลียตีนขี้ข้ากูเดี๋ยวไอ้เหี้ยเขมรไอ้สัตว์ โอเคเปล่าน้องโอเคเปล่าโอเคเปล่าโอเคไหมตกลงเปล่าตกลงเปล่าไอ้เหี้ยเขมรในบ้านจนเนี่ย
ឆ្នាំងបាយដល់លេពេលម៉ែមិនចោលរ៉ៃនឹងកូនមិនចោលបហោងពី
อี เหี้ยเขมรฟรีไหมสัตว์เขมรฟรีไหม
ម៉ែមិនចោល
สัตว์ควายเลยเขมรไอ้หน้าหีมึงด่ากูว่าไอ้ควายเหี้ยเด็กกระเป๋ามันไปทำส่งอีนะมึงไอ้ควายเหี้ยมึงอยากโดนบอมไหมไอ้ควายมึงรู้จัก S16 ไอ้เหี้ยโง่ไอ้หน้าหีเดี๋ยวกูด่าแต่กับประเทศเขมรเลยควายไอ้เหี้ยไอ้เขมรไม่ทำ
ไอ้เหี้ยเขมรไอ้คุยได้ไอ้เหี้ยไอ้ตาตีนี่ได้ไอ้เหี้ยแล้วก็เรามันก็ยิงใส่
เขมรไอ้หน้าหีควายเลยสัตว์ไอ้หน้าเหี้ยไอ้ควายมึงด่าไปอยู่สองคำไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี
โอ้ยเขาโดนคนได้ได้ไม่ใช่ปัดไปหาพ่อไปคุยเลยเดินเดินคนไม่ต้องเลย
ไอ้เหี้ยเด็กกระจอกไว้ไปทั้งสุยนะไม่เป็นควายเหี้ยเด็กกระจอกไว้ไอ้เหี้ยสภาพมึงยังด่าได้แค่สองคำเลยนะไอ้ควายเหี้ยมึงไม่ด่าให้คำนี้นะครับ
ไ
ควายเหี้ย
ไอ้สัตว์คน
ด่ากันได้ไอ้เหี้ยด่าก็ไม่สู้ มันมีรับส่งอีนะไม่ควายเหี้ยเด็กกระจอกไว้เลยไอ้เหี้ยด่าไม่สู้สู้ไม่ได้นะครับไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงอยากโดนไอ้16แดงไหมอยากโดนบ้าไอ้สัตว์ไอ้นายเหี้ยควายเหี้ยเด็กกระจอกไว้ไปรับส่งอีนะไม่
สัตว์สัตว์แบบไหนไม่ได้สัตว์แบบไหน
ควายเหี้ยเด็กกระจอกมันไปรับส่งอีนะมึงไอ้ควายเหี้ยไอ้เหี้ยมึงด่าไม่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 ด่าเออเขมรไม่ด่าเขมรไม่ด่าเขมร
อ๋อ
เขมรปิดไมค์อ่ะเออ
ไม่เงียบเขมรเลยเขมรเข้ามาเหี้ยเงียบเลย